พ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นวันเสาร์นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้วรดาก็ไปหาแม่กี่ทอมานะคะ ถนนผ้าคามนะคะ วันนี้ก็รู้สึกจะเงียบนะคะ เงียบกว่าอาทิตย์ที่แล้วนะคะ แม่กี่ทอก็มานะคะ สินค้าก็มีแต่ว่าคนซื้อไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่วรดาก็ได้นัดหมายกับแม่กี่ทอแล้วเราก็ต้องลงไปเอาสินค้าเพราะเราสั่งออเดอร์ไว้แล้วนะคะ วันนี้พ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านใดอยากได้สินค้าเข้ามานะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์วรดาก็ได้สินค้ามาใหม่นะคะ จากแม่กี่ทอนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่และเป็นผ้าพันคอสวยๆนะคะ มาวันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ทุกท่านเข้ามาแล้วนะคะ ท่านให้ดู EP ให้ดีนะคะ EP ดีๆ ชัดเจนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ตอนนี้เป็น EP 1,600 กว่าแล้วนะคะ แล้วก็ดูแบบนี้คือเรียกว่า number นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะเรียกว่า number นะคะ อันนี้เรียกว่า number นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะเรียกว่า number เนาะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายทุกชิ้นทุกอันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้พ่อแม่พี่น้องค่ะให้ดูแบบ ที่เปลี่ยนลักษณะนะคะ เพราะว่ามีคนแนะนำวรดาว่าลองอัดคลิปลาย เรียกว่าลายตั้งดูนะคะ เพราะว่าปกติวรดาอัดก็จะเป็นแต่ลายนอนตลอดเนาะวรดาก็เลยขอลอง take ดูนะคะ ลอง take ดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงวรดาก็ยังไม่เคยอัดทางนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ แต่ก็จะลองมาให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาหรือให้คำแนะนำด้วยนะคะ หากท่านใดมุมมองเข้ามาแล้วว่าทางตั้งหรือทางนอนดีนะคะวรดาก็จะมาอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องดูนะคะ วันนี้วรดาก็ไปได้ผ้ารุ่นนี้รุ่นพิเศษมานะคะ เพื่อให้พ่อแม่ได้สินค้าสวยๆงามๆวันนี้ก็แนะนำท่านเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามานะคะ ท่านอยากซื้อท่านจะได้สินค้าพร้อมขายพร้อมส่งนะคะ พร้อมโอนด้วยนะคะ ถ้าท่านพร้อมซื้อพร้อมโอน พร้อมส่งเราก็จะคุยกัน balance ไปเลยนะคะ สินค้ามันก็โอเค ส่งได้เร็วนะคะ สินค้าของเราพร้อมขายอยู่แล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สินค้าที่วรดาเป็นของฝากของน้องเขาก็เกือบหมดแล้วนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาทุกๆท่านนะ50นะคะ เรียกว่าผ้าหน้า50นะคะ ตัวนี้นะคะ พันคอกึ่งคุมไหล่นะคะ ตัวนี้นะคะ พันคอกึ่งคุมไหล่เนาะวรดาก็จะมาให้ท่านถูกๆนะคะ ผ้าตัวนี้ปกติตัวนี้ต้องขายผืนละ490นะคะ แต่วรดาก็มาจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ วันนี้พิเศษเลยนะผืนละ400 บาทนะคะ400 บาทเป็นอะไรคามแท้แน่นอนคามสกลนครนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ สินค้าของเราทุกผืนทุกชั้นการันตีได้ว่าเป็นผ้าคามแท้นะคะคามแท้ของสกลนครโดยตรงเลยนะคะ number 1นะคะ เป็นผ้าคามแท้นะคะ สวยวรดาได้มาไม่เยอะนะคะ วันนี้ได้มาแค่5ผืนนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ทักมาเลยนะคะ ผ้าพันคอกึ่งคุมไหล่หรือคุมไหล่กึ่งพันคอนะคะ เรียกได้2อย่างนะคะผืนละ400เท่านั้นมี5ผืนเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ วันนี้เราก็มาให้ท่านพิเศษเลยนะคะ เดี๋ยววรดาจะคงเป็นพรีเซนเตอร์ไว้ให้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สวยค่ะ อันนี้เป็นขอบสีเทางามมากนะคะ เห็นไหมคะ ยาวนะคะวรดาลองอัดคลิปลายตั้งนะคะพ่อแม่พี่น้องขอให้ท่านดูแล้วก็แนะนำวรดาด้วยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ กับที่เคย อัดเมื่อก่อนนะคะ อันไหนชัวร์กว่ากันนะคะ โอเค อันนี้ number 1นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ต่อมาเป็น number 2ผืนนี้ก็สวยนะคะ ลายคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าขอบคนละอย่างนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอันนี้นะคะ number 2ท่านดูลายนะคะ ดูลายผ้าแต่ละผืนนะคะ ลายผ้าเห็นไหมคะ สวยงามแท้แน่นอนลายผ้านะคะ ยาวๆนะคะ ยาวพิเศษเลยนะคะ ยาวยาวมากนะคะ อันนี้เราก็ให้ท่าน number 2นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ทุกอย่างเรามี number ทุกอันทุกชิ้นนะคะ ทุกอย่างเรามี number ทุกชิ้นทุกอันนะคะ number 2นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านใดสนใจดูดีๆนะคะ ว่าท่านอยากได้ลายไหนนะคะ ท่านอยากได้ลายไหนก็ทักทายวรดาเข้ามานะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีแท้แน่นอนพร้อมแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ สินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกชิ้นนะคะ วันนี้เรามาจัดโปรผืนละ400 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้ผ้าหน้า50นะคะ ถ้าช่วงไหนที่ไม่มีก็ไม่มีสักผืนเลยนะคะ รุ่นนี้เพราะทอยากนะคะ แล้วฟิล์มรุ่นนี้แทบจะหมดไปแล้วนะคะ ไม่มีเห็นไหมคะ ยาวค่ะยาวมากเลยนะคะ ยาวมากนะคะ เพียง 400 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ต่อมาอีกผืนนี้ก็สวย อันนี้ยิ่งสวยงามนะคะ อันนี้เป็นขอบขาวนะคะพ่อแม่พี่น้องคะขอบขาว ขอบขาวนี่ก็โอเคเห็นไหมคะ สวยเด่นหรูเลยนะคะนี่ค่ะ สวยงามนะคะ เราก็มาพิเศษให้ท่านเลยนะคะ พิเศษให้ท่านเลยนะคะ 400 บาทท่านใดสนใจทักมาเลยไหมคะ ยาวมากเลยนะคะ ทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งสวยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ number 3นะคะ number 3นะคะ มีผืนเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number 3วรดายกให้ท่านเลยนะคะ number 3นะคะ400 บาทนะคะ พันคอกึ่งคุมไหล่นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ ทักมาเลย สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ชัดเจนนะคะ ชัดเจนสินค้าตรงหน้าปกทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ หากท่านใดสนใจต้องการทักทายกันเข้ามาได้นะคะ มีแท้แน่นอนพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเบอร์ number 3นะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ number 3นะคะ ผ้าสวยแท้แน่นอนนะคะ 400 บาทเท่านั้นนะคะ 400 บาทเท่านั้น ขอบขาวมีผืนเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มีผืนเดียวนะคะ ต่อมาอีก number 4นะคะลายนี้ก็ คนละลายนะคะแต่ขอบสีคล้ายๆกันนะคะที่วรดายกเห็นไหมคะ กำหนดผ้าอันนี้2 เมตรแต่ผ้าตัวนี้เกือบ3 เมตรเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเห็นไหมคะยาวยาวมากเลยนะคะยาวจริงๆยาวมากเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสวยแท้แน่นอนเลยนะคะสินค้าของเรางามมากนะคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ number 4นะคะตัวนี้ number 4นะคะวรดาจะยกให้ท่านนะคะอันนี้ number 4นะคะ number 4พ่อแม่พี่น้องคะท่านใดสนใจรีบเลยนะคะมีลายละผืนมีผืนละลายนะคะมีลายละผืนมีผืนละลายนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะทักกันเข้ามาได้นะคะสินค้าของเราโอเคมากนะคะสินค้าของเราสวยพร้อมขายให้ท่านทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ number 4ผ่านไปแล้วนะคะ400 บาทเท่านั้นขายถูกๆนะคะขายถูกๆนะคะไม่ค่อยมีนะคะผ้าตัวนี้หมดแล้วหมดเลยนะคะบางรอบเป็นครึ่งปีก็ไม่ได้นะคะตัวนี้นะคะ มา number 5นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number 5นี่ก็สวยนะคะผ้าอันนี้ยาวมากเห็นไหมคะขนาดวรดานี่นะคะโอเคนะคะเราจะสะพายขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะเห็นไหมคะสะพายแบบนี้ก็โอเคนะคะสวยค่ะผ้าตัวนี้ใส่ได้หลายแบบลักษณะนะคะสินค้าของเราโอเคนะคะ ผ่านไปแล้ว number 4นะคะเรามา number 5นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number 5ดูลายนะคะจะแตกต่างกันนะคะท่านดูลายเห็นไหมคะดูลายแตกต่างกันนะคะขอให้ท่านดูขอให้ท่านดูเลยนะคะว่าท่านชอบลายไหนพื้นไหนแบบไหนนะคะชัดเจนอันนี้ number 5นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้เราก็มาพิเศษให้ท่านนะคะเพียงผืนนี้400 บาทนะคะมีทั้งหมดอยู่5ผืนเท่านั้นวันนี้มี5ผืนเท่านั้นนะคะไม่มีอีกนะคะไม่มีนะคะมี5ผืนเท่านั้นท่านใดสนใจทักเลยนะคะมี5ผืนเท่านั้นนะคะอันนี้ number 5สวยท่านดูนะคะทั้งกว้างทั้งยาวหน้า50นะคะเห็นไหมคะยาวยาวมากเลยนะคะยาวแท้แน่นอนเลยนะคะยาวยาวจริงๆนะคะสวยนะคะท่านใดสนใจทักเลยนะคะยาว number 5นะคะ400 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ400 บาทเท่านั้นนะคะ400 บาทนะคะ แล้วก็วันนี้วรดามีนะคะมีมาโอ้โหสวยมากแต่ได้แค่2ผืนนะคะผ้าได้2ผืนนะคะวรดาจะยกให้พ่อแม่พี่น้องนะคะอันนี้นะคะอันนี้คือเป็นผ้านี้นะคะเป็นผ้าวรดาเคยได้มารอบที่แล้วนะคะแต่ขายไปแล้วนะคะอันนี้เป็น ผ้าคลุมไหล่แต่เป็นแบบว่าดักแด้นะคะดักแด้ตัวนี้เนื้อหนาเนื้อแน่นท่านดูดีๆนะคะผ้าอันนี้วรดาวัดแล้วนะคะเฉพาะตัวผ้า2 เมตร 80รวมยอย3 เมตรเลยนะคะตัวนี้นะคะรวมยอย3 เมตรนะคะวรดามาพิเศษให้ท่านเลยนะคะ600 บาทนะคะตัวนี้มีผืนเดียวนะคะหมดแล้วหมดเลยยาวมากนะคะอันนี้นะคะอันนี้เป็นเขาเรียกเป็นดักแด้ชีกวางนะคะดักแด้ชีกวางสวยงามมากนะคะดักแด้ชีกวางนะคะให้ท่านเลยนะคะ600 บาทนะคะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะมีผืนเดียวแน่นหนาแน่นแน่นแน่นจริงๆนะคะอันนี้ให้ท่านเป็น number 6นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number 6นะคะ 600 บาทนะคะ จริงๆผ้ารุ่นนี้ต้องไปขายอยู่900นะคะ เพราะเป็นเนื้อดักแด้แน่นมากจริงๆนะคะ แม่กี่ทอทำมาวันนี้ได้ผืนเดียวจริงๆน่าเสียดายมาก แต่แม่กี่ทอบอกว่าอยู่ในเครือมีอีก2ผืนแต่ไม่รู้ว่าจะ ได้มาเมื่อไหร่เนาะเพราะว่าช่วงนี้กับคนทอผ้าก็ทำนานะคะทำนาเห็นไหมคะ เฉพาะตัวผ้า2 เมตร 80รวมยอย3 เมตรท่านดูดีๆนะคะ ยาวมากๆเลยค่ะ ยาวสุดเลยนะคะ ยาวเห็นไหมคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะวรดาทบให้ท่านดูเลย ยาวมากเลยนะคะนี่ค่ะวรดาสูง150นะคะ เห็นไหมคะ150ยังสุดแขนวรดาสุดเลยนะคะ แม่จ๋าดูดีๆ โอ้พี่ลึกแล้วพี่ลึกจริง ๆ เห็นไหมคะนี่พี่ลึกจริง ๆนะคะค่ะ เห็นไหมคะวรดาไม่ได้โกหกวรดาพูดตามความจริงเห็นไหมคะ สวยเห็นไหมคะ ดูพื้นดูลายของเขาเลยนะคะ สวยเห็นไหมคะโอ้600 บาทนะคะ600 บาทท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ หมดแล้วหมดเลยนี่ค่ะ มีผืนเดียวจริง ๆ นะคะพ่อแม่พี่น้องมีผืนเดียวนะคะ พื้นเลยนะคะ ยาวจริง ๆนะคะ ยาวยาวมากเลยนะคะ ยาวลงมาพื้นเลยนะคะ แล้วก็มาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้อาทิตย์ที่แล้วมาผืนหนึ่งขายไปนะคะ แต่วันนี้ก็ได้มาผืนเดียวนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ยาวเกือบ3 เมตรเลยนะคะ แต่วรดาก็ยังให้โปรพ่อแม่พี่น้องอยู่คือ550นะคะ ตัวนี้ย้อมเปลือกไม้ธรรมชาติเลยนะคะ ตัวนี้สวยจริงๆ เห็นไหมคะ ยาวสุดสุดมือวรดาสุดแขนวรดาเห็นไหมคะ ทบสองทบเลยนะคะ เห็นไหมคะแต่ละผืนเห็นไหมคะ สวยงามหายากนะคะ อันนี้ถ้าที่อื่นเอาไปขายแบบเข้ากรุงเทพนะคะ จะสูงกว่านี้ลิบเลยนะคะ ของวรดาเนี่ยขายราคาถูกแล้วก็ค่าส่งก็50 บาทต่อรอบเท่านั้นนะคะ พื้นที่ทั่วไปนะคะ แต่ถ้าพื้นที่ห่างไกลวรดาเพิ่ม 40 บาทนะคะ อย่างยะลาสมุย <coughs> อะไรอะ หรือว่า เขตพื้นที่ไกลเนาะเรียกว่าอย่างนั้นเนาะ นี่ค่ะ เห็นไหม ยก number นะคะ อันนี้เป็น number 7นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ number 7อันนี้ก็มีผืนเดียวนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ สวยงามมากสุดๆเลยนะคะ จริงๆเบอร์7นะคะ มานะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เสื้อมานะคะวรดาจะสตาร์ทเริ่มใหม่นะคะ เสื้อนะคะติดเสื้ออันนี้นะคะ มีแค่3ตัวนะคะวรดาก็ได้มานะคะ เสื้อได้3ตัวนะคะ อันนี้เป็นแบบไม่อัดกาวนะคะพ่อแม่พี่น้องแต่เป็นตัวยาวนะคะ ตัวนี้อกใส่ได้เต็มที่40นะคะ38ถึง40ยาวนะคะ มีแขนมีอันนี้นะคะยาวใส่สบายใส่ได้ยาวเลยนะคะ เสื้อตัวนี้ปกติขายหน้าร้านวรดาขายพื้นละ500ตัวละ550นะคะ แต่สินค้าไม่ค่อยได้นะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้วรดาก็มาขายให้จัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องวรดาเอาแค่ กำไร20 บาทนะคะ420นะคะตัวนี้นะคะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ420นะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนเลยนะคะ420 บาทนะคะ number 1อันนี้คือเสื้อนะคะยกให้ number 1นะคะเสื้อ420 บาทนะคะ420 บาทนะคะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ420 บาทนะคะ number 1ผ่านไปนะคะ38ถึง40แต่อันนี้เป็นสีครามน้ำทะเลนะคะสีจืดนะคะเราก็ให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ420 บาทนะคะท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ420 บาทอันนี้ยกให้ท่านเป็น number 2นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะเข้ามาเลยนะคะเข้ามาเลยท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะสินค้าของเราโอเคทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ อกเท่ากันแต่คนละคอนะคะ นี่ค่ะคออันนี้เป็นคอกลมนะคะคอกลมแต่อันนี้ก็โอเคแต่เป็นเสื้อไม่อัดกาวนะคะนี่ไม่อัดกาวใส่ตีนจกอย่างดีนะคะถ้าท่านใดชอบเสื้อตัวยาวก็โอเคเข้ามาเลยนะคะท่านจะได้สมดังปรารถนานะคะ number 3นะคะ420 บาทนะคะวรดาขายหน้าร้านหน้าร้าน599นะคะหรือ500นะคะแต่เรายกให้พ่อแม่พี่น้องเพียง420 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดเข้ามาแล้วนะคะท่านอยากได้อะไรก็รีบทักไว้เลยนะคะหรือบางทีวรดานอนกลางคืนก็ให้ท่านทักไว้นะคะวรดาจะเปิดขึ้นมาว่าท่านใดเข้ามาก่อนวรดาก็จัดให้คนนั้นวรดาพร้อมขายทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะสินค้าทุกอย่างเอาเข้ามาในนี้พร้อมขายนะคะ พร้อมขายถ้าสบายๆจะได้จัดส่งของเร็วๆนะคะพ่อแม่พี่น้องคะโอเคนะคะในคลิปนี้เราก็ผ่านไปแล้วนะคะเป็นสินค้าเสื้อนะคะเสื้อและอันนี้ค่ะเขากันไปนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านต้องการก็ทักกันเข้ามาได้นะคะเพราะว่าสินค้าของเราโอเคมีจริงพร้อมขายนะคะทักทายกันมาได้นะคะเบอร์โทร 0985142596 นะคะ add ไลน์เข้ามาได้นะคะ add ไลน์เข้ามาได้เลยเพราะวันนี้เราพิเศษให้นะคะพิเศษจริงๆทุกอย่างที่นำเข้ามาพิเศษเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่าน add ไลน์จากเบอร์โทรหรือโทรเข้ามานะคะสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรในคลิปนี้ได้แต่คำว่าขอบคุณพ่อแม่พี่น้องก็ฝากท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะขอบคุณทุกๆท่านที่เมตตาขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนขอบคุณทุกท่านเข้ามาให้กำลังใจขอบคุณท่านทุกๆท่านที่เข้ามาโทรมาเล่นมาคุยด้วยนะคะขอบคุณคุณแม่ทุกๆท่านและเพื่อนทุกๆคนนะคะขอบพระคุณค่ะ